สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับส่ง fan art จากทางบ้าน EP ที่ตอนไหนคุณยักษ์อาเบียเจ้าใหญ่
ผมจำไม่ได้
ทำไมจำไม่ได้ ไม่โอกาสคุณดูว่า EP ที่เท่าไหร่ถ้าคุณตอบไม่ได้ผมจะ
40
รอบนี้เป็นรอบของแฟนเพจนะคะซึ่งนี่เดือนอะไรแล้วนะกันยาผ่านมาตั้ง3เดือนยังไม่ถึง2เดือนกับอีก20วันมั้งไม่รู้ก็มีคนส่งมาเต็มเลยนะคะไม่ใช่มีแค่ในนี้ด้วยยังมีในคอมเมนต์อื่นๆซึ่งเราจะพูดไงดีล่ะเราไม่อยากจะเปิดดูในคอมเมนต์อื่นสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเราให้ลงแค่คอมเมนต์ส่ง fan art เท่านั้นนะคะซึ่งวิธีส่งเราเคยทำไปเมื่อ EP นู่นแล้วนะแต่จะบอกอีกก็ได้ก็คือทุกคนจะต้องเข้ามาในแฟนเพจนี้นะคะจากนั้นก็เราจะลงคลิปแบบนี้ไว้นะแล้วเราก็จะเขียนบอกนะคะว่าให้ส่ง fan art ตรงนี้เท่านั้นนะไม่รับในแชทแล้วก็ไม่รับในเมนต์อื่นนะคะคือถ้าจะส่งเฉยๆให้เราดูได้แต่ว่าถ้าจะเอาออกคลิปต้องเป็นในเมนต์นี้เท่านั้นนะคะโอเคมาเรามาเริ่มกันที่รูปแรกดีกว่ารูปแรกนะคะจาก
เบลล่าแฮปปี้ลิช
ส่งครั้งที่2ค่ะมี2รูปอุ้ยแสดงว่าอันนี้รูปแรกอันนี้รูปที่2นะคะอุ้ยรูปแรกเป็นอู้นี่เราใส่ชุดแบบเหมือนชุดนักเรียนเลยอ่ะเอ๊ะ
เฮ้ย เดี๋ยว
ไม่นี่มันคุณยักษ์นี่มันคุณยักษ์นี่มันไม่ใช่เรานี่นะ
แปลกๆเฮ้ย
นี่มันคุณยักษ์นี่นะมีเขียนว่าคุณยักษ์อุ้ยคุณยักษ์เป็นผู้หญิงมันเขาวาดสวยอ่ะ
นั่นมันผม ใช่
มันเขาวาดสวยมากเลยอ่ะ
สวยงามมากเขาลายเงาแบบโคตรเทพเลย
มันเขาวาดสวยอ่ะ ไอ้ลายเส้นเขาสวยนั่นเนี่ยขอบคุณค่ะนี่เรากดหัวใจไว้ด้วยนะคะจะได้รู้ว่าเราดูแล้วส่วนอันนี้เป็นรูปที่2โอ้โห
เอ้ยของคุณลงสีอ่ะคุณสวยมากเลยอ่ะ
ตึงมากเลยนะคะทั้งในกระดาษทั้งในดิจิตอลไปเลยนะคะ1หัวใจให้มากกว่านี้ไม่ได้เพราะว่ามันกดได้แค่อันเดียวต่อไปนะคะจากพี่ปลาอู้รูปนี้น่ารักจังเล
โอ้ยโอ
ยมีเขียนคำว่า kala-kloy ด้วยว่าเขาลงเงาสวยนะเน
้ ใช่ลี่
ย
งสีสวยมากเลยอ่ะ
ขอบคุณนะคะเอาไปอีก1หัวใจอุ้ยอันนี้เป็น spoil หรือเปล่าจากปพิชยาเชิดชน
เชิดชน
นะคะมองไม่ค่อยเห็นเลยส่งครั้งแรกครับเอ้ยผู้หญิงผู้ชายนะผู้หญิงแหละเนาะปพิชยา
อยากออกช่องมาก
อ๋อนี่ได้ออกแล้วนะคะอู้อันนี้กำลังวาดในไอบิดเลยนะคะไม่รู้เสร็จหรือยังแต่ก็เอาไปเอาอุ้มใจไปแล้วกันนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังต่อไปนะคะจาก
ๆอ๋อ แฟต
แฟซี
หรือว่าเฟสซี่
ไม่รู้เหมือนกันนะส่งครั้งแรกงับอุ้ยอันนี้มีคนวาดอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะอุ้ยเอบมีต้นอ่อนจะว่าไปแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนวาดต้นอ่อนมาแล้วนะคะคงใจเลยว่าจบกันแล้วนะคะสาวกต้นอ่อน
นั่นไงอยู่บนหัวไง
อันนี้ดอกไม้ไม่ใช่ต้นอ่อนนี้ต้นโตแล้ว
โตแล้วเหรอ
โตแล้วต้นนี้โตแล้วเนี่ย
อุ้ย
โตแล้วนี่เอาไป1หัวใจนะคะเอ๊ะจะว่าไปแล้วต่อไปนะคะจากคุณวอลลี่โฟนเหรอวอลลี่โฟนอ๋อ
ใช่ คา
อ๋อคนนี้เราจำชื่อได้เราเคยอ่านชื่อนี้นะคะส่ง
ทาเลีย
fan art เขามี3รูปอีกแบบยันจังอ๋อส่งมา3รูปหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะคะแต่อันนี้สวยเนี่ยเป็นแบบยันจังซะด้วยนี่มี FC เป็นคนวาดอยู่ตรงนี้เอาไปอีกหนึ่งหัวใจเลยนะคะอุ้ยเลือดเป็นสีชมพูคุณยักษ์
ว้าว
เอาเท่ๆอุ้ยต่อไปจากอะไรคุณยักษ์อ่านยากซะด้วย
อะไรอ่ะ คานคำสีอะไรอ่ะสีฟานเพน
อุ้ยถ้าชื่อเราอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าอ่านยากกันมากเลยส่งครั้งแรกค่ะอุ้ยอันนี้ตาสวยอ่ะอุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะอุ้ยรูปนี้น่ารักอ่ะ
โอ้ยเขาลงตาเทพเกินไปแล้ว
เอ้ยนี่เอาไปหนึ่งหัวใจเลยนะคะอุ้ยต่อไปนะคะจากประเสริฐอุ้ยอันนี้เฟซคุณพ่อหรือเปล่าคะเนี่ย
ประสิทธิ์เปล่าประสิทธิ์
อ๋อใช่ประสิทธิ์ศิลลัมมโนอันนี้น่าจะเฟซคุณพ่อหรือเปล่านะคะ
โอ้ย
พี่หนูการดาอุ้ยการดาแสงแก้วเองค่ะมีมือถือซ่อมอยู่เลยเอาของตาอ๋อของคุณตาโอ้จำได้นะคะคุณการดาจำชื่อได้ค่ะ
อ๋อ โอ้ยลงสีตึงอีกแล้ว
อุ้ยดูสีสวยมากเลยอ่ะวันนี้กำดาวไหลอ่ะจะใช้แบบว่าทำงานหนักไปหน่อยนี่เอาไปหนึ่งหัวใจนะคะ
รูปต่อไป
อุ้ยอันนี้มีคุณยักษ์ด้วยจากวลีโฟลิกแล้วค่ะอ๋อมีหลายรูปที่เขาบอกนี่เองเฮ้ย
โอ้ย
คุณยักษ์ทำอะไรผมอ่ะคุณยักษ์จับผมเหรอ
ไม่รู้ผมทำอะไร ผมถือเชือกอ่ะ
คุณยักษ์กำลังจะมัดมือผมหรือ
เอ้ยคุณโดนจับนั่นน่ะ
เจ็บผมโดนเจ็บผมโดนเจ็บ
เรียบร้อย เข้าคุกแน่
นี่เอาไปหนึ่งหัวใจมีน้อง FC ด้วยเอ้ยต่อไปค่ะจาก
ยินเอ้ยต้องออกเสียงทีด้วยยินเป็นไงสำเนียงโอ้
ยียินเหรอ จ้าโซเพิ่งส่งครั้งแรกค่ะอุ้ยรูปนี้สวยอ่ะอ้าวทำไมตาหายไปข้างนึงอ่ะเขียนเป็นตาเด่น
มันคือเทคนิค
เอาวาดข้างเดียวก็พอใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยมีคุณยักษ์อยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
เอ้ย พี่แอบไว้ก่อนพี่แอบ
<laughs> แล้วก็มีน้อง FC นะคะน่ารักอ่ะนี่เอารูปแคร์ไปเอาเป็นอุ้มใจไปนะคะเพราะว่าตาเราหายเนี่ย <laughs> อู้ นี่สวยอ่ะวนาพัฒน์
จอง
จอนแกมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะอู้ชื่ออ่านยากกันจังอู้ สวยมากส่งประกวดได้เลยนะเนี่ยนี่มีคนว่านะคะ
โอ้ย
kala-kloy แล้วก็มีน้องฟอกกี้อุ้ยเอามามัดผมแบบนี้แล้วน่ารักอ่ะ
เฮ้ย
เอาไปเลยหนึ่งหัวใจคุณยักษ์ถือหัวใจด้วยไงนี่ทำตาแป๋ว
ตัวน้อยๆอยู่ด้าน
ตาเป๋วเลยนี่ต่อไปนะคะจากลันดามโมโมบีเคน้องบีกิน6 ขวบ FC ตัวน้อยขอส่งเป็นอาร์ตครั้งที่2ค่ะ ครั้งแรกแกเห็นรูปตัวเองออกช่องตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะอุ้ยอันนี้เอาเฟซคุณให้คุณแม่ส่งให้หรอน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะพี่กอยแสนน่ารักอันนี้เป็นคนวาดอุ้ยใส่ชุดเหมือนกันเลยอุ้
โอ้ย
ยนี่น่ารักอ่ะเหมือนกำลังเศร้าๆหรือเปล่าเนี่ยทำไมเศร้าอ่ะเพราะว่าอยากกิน
ข้าวปั้น
ข้าวปั้นใช่ไหมนี่อู้น่ารักนะคะเอาไปเลยหนึ่งหัวใจ เจ๊ตังจ๋าจะกินหมาล่าใช่ไหมล่ะสงสัยเป็นหมาล่าแน่เลย
อ๋อ เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้วส่งครั้งแรกค่ะ FC อุ้ยอันนี้เป็นชุดฮูดนะคะแล้วก็ใส่กระโปรงเหมือนไปโรงเรียนเลยอะ
โอ้ยแถมมีลายเซ็นซะด้วย
อุ้ยอันนี้ แอบ ใส่แว่นอยู่หรือเปล่านะอุ้ยอ๋อปครเป็นโรงเรียนนะคะ FC ตลอดไปรักรักรักเอ๊ะ1 2 3 4 5มี5นิ้วนะคะส่วนอันนี้เป็นมือ
อ๋อ
รักรักรักเหมือนกันค่ะขอบคุณนะคะเอาไปเลยรูปห่วงใยนะคะ <laughs> ต่อไปนะคะจากนราพัฒน์สมสังพี่กบน่ารักมากอุ้ยรูปนี้กินป๊อกโกแลตอยู่เลยนี่ชอบป๊อกโกแลตนี้
เฮ้ยโอ้โห สวยมากสวยมาก
เจ๊นี่เอาไปเลยหนึ่งหัวใจ อุ้ยนี่เหมือนใส่ชุดฮูดด้วยนะเนี่ย
ใช่แล้วรูปถัดไปอุ้ยสวยอ่ะ
อุ้ยต่อไป โอ้ยจากอุ้ย
ไว้ดีพอจอไปขอเธอคืน
ฮะ อ๋อโอ้สงสัยจะพิมพ์จ่าแต่ว่าลืมสระอะ2ตัว
เฮ้ยเขาลงเงาสวยมากอ่ะ
อาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่หนูก็หวังว่าพี่จะชอบนะอุ้ยส่งมาพี่ก็ชอบมากแล้วนะคะ
เฮ้ย
โอ้ยมีแต่คนวาดตึงๆนะช่วงนี้เอา <laughs> ช่วงนี้เหรอมันก็ผ่านมาตั้ง2 เดือนแล้วนะคะ
<laughs>
สวยมากเลยนะคะขอบคุณค่ะนี่เอาหัวใจไปเลย
รูปถัดไปจากคุณ
อุ้ยส้มโอ
อะไรอะเมอร์ไทสันใช่โมไทซอง
มอไทซอง
เอ้ยเมอร์ไทซองต่างหาก
มอไทซอง อุ้ยอันนี้มีคุณยักษ์กำลังอุ้มผมขึ้นหลังด้วย
จะไปดวงจันทร์ชัวร์ๆรูปเนี้ย
อุ้ยวาดไว้นานมากอุ้ยเอาไปเลยนะคะหนึ่งหัวใจเอ๊ะ
เฮ้ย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 
<laughs> รูปต่อไปนะคะจากยาดาซ่า
ยาดาซา ยาดาซา
ซ่า
ซา
ซ่าเพราะกินเป๊ปซี่โค้กส่งครั้งแรกค่ะวาดไม่ค่อยสวยเลยหุยไม่สวยที่ไหนแล้วน่ารักจะตายดูมีคนวาดด้วยนะ
เอ้ยน่ารักอยู่ ใช่ ดูอกเบิ่มๆด้วย
เอ้ยอกเบิ่มๆนี่เอาไปเลยนะคะหนึ่งหัวใจ
รูปถัดไป
อุ
เฮ้ยโอ้โหยายบะมาซะแล้ว
้ยอุ้ยใหญ่มาใหญ่มา ส่งเป็นอาร์ตครั้งที่2ค่ะจากที่วาดมังงะมาวาดดาบพิฆาตอสูรกับโอซีหนูอุ้ยอันนี้เป็นคนวาดเหรอนี่อุ้ยอู้ดาบพี่นี่เท่มากเลยนี่
เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยว
ดาบพี่เท่มากเลยนี่เอาไปเลยหัวใจเอ๊ะเจ้าไปเจ้าของนี่ไม่ได้ใช้ดาบหรือเปล่านะ
มันเป็นปอกดาบไง
อ๋อเป็นปอกดาบใช่ไหม
ใช่ใช่
อุ้ยของเราเท่มากเลยอ่ะสวยอ่ะอยากกดหัวใจให้อีกจัง
ไปรูปถัดไปกันดีกว่า
อุ้ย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 จากวาลีโฟนอีกแล้วค่ะเขาว่ามาให้3รูปเลยจริงๆด้วยอุ้ยคุณยังทำอะไรอ่ะคุณยังทำอะไรอ่ะคุณยังทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เป็น FC ขอบคุณนะคะน่ารักมากเลยเอาไปหนึ่งหัวใจเท่ากับเขาได้ไป3หัวใจเลยใช่ไหม
ใช
เฮ้ยเดี๋ยวไปค่ะจากคุณโมจิศิลภพส่งครั้งแรกอุ้ย
่
อันนี้มาเป็นก้อนเลยโดนฟอกกี้กินหรือเปล่านี่
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้เหมือนโดนฟอกกี้กินเลยเราเอาหัวใจเอาห่วงใยไปแล้วกันนะ ต่อไปอุ้ยอันนี้หน้าขาวอ้าหมวยมากจากมาลินนิพา
บินบินนิส
บินิชโอ้นามสกุลเป็นลูกครึ่งแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยโห
อุ้ยสาวลูกครึ่งแหละอุ้ยคุณว่าน่ารักอ่ะ
ดูดีแบบ อยู่ในห้อง
มีคนวาดน่ารักอ่ะอุ้ยอันนี้วอลเปเปอร์ห้องพี่สวยจังเลยเอาไปหนึ่งหัวใจเลยต่อไปค่ะซากุระโจมิกะ2014อันนี้ปีเกิดแน่เลยอ่ะส่งครั้งแรกค่ะอาจจะดูแปลกๆนะคะพอดีเจ็บแขนอุ้ย
น่ารักมาก โอ้ย
อุ้ยลงสีสวยอ่ะดูสีตานี่
ก็สวยอ่ะขนาดเจ็บแขนนะเนี่ย
อุ้ย อุ้ยเอาห่วงใยไปแล้วกันนะเพราะว่าเจ็บแขน
ถ้าไม่เจ็บแขนจะขนาดไหนครับเนี่ย
โอ้ยใช่ไหมใช่ไหมอุ้ยนี่คนว่าเจ็บแขนน่ะ
เฮ้ย
หายเร็วๆนะสงสัยตอนนี้จะหายแล้วแหละ
ใช่น่าจะหายนานแล้วด้วย
อันนี้จะหายเป็นบทเรียนแล้วแหละ ต่อไปนะคะจากการโซแซนส่งครั้งแรกค่ะพี่กรณ์ตั้งใจเรามากๆเลยหวังว่าจะชอบนะคะอบ
อืม อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ว่าสวยอ่ะ
อุ้ยคุณยักษ์กำลังลงรักอยู่ด้วย
สวยมากสวยมาก แอบคิดถึงพี่อ่ะ
ใช่ที่ไหนอันนี้เป็นแบบคุณยักษ์หัวใจรูปตานะ
นี่คุณมันเป็นความคิด
ไม่ใช่ความคิดอันนี้แบบคุณยักษ์แอบอยู่ข้างหลังแล้วก็โอ้ทำไมผมสวยจังเลยนะโอ้
เนี่ยมันมีฟองความคิด
ไม่ใช่
เอาแล้วมันคืออะไร
อันนี้ชี้ว่าคุณยักษ์อยู่ข้างหลังแล้วก็แบบโอ้ทำไมผมน่ารักจังเลยอะไรงี้ไง
อ๋อ จริงเหรอ
เอาไปหนึ่งหัวใจใช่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 
ไม่ใช่ฟองความคิดแน่นะ
ไม่ใช่ต่อไปค่ะอุ้ยสุภัสสร
กุณนา
กุญจนาต่างหากเหรอ
กุจนา
กุญจนาอ่านเป็นกุญจนาถูกต้องและส่งครั้งแรกค่ะวัดได้ไหมคะ
เฮ้ยตึง
อุ้ยสวยอ่ะเอาเป็นหนึ่งหัวใจเลยสวยนั่นเนี่ย
มาก ใช่ว่าตาสวยมากเลย
ต่อไปนะคะจาก
ทาธัญญานันท์กลาติ
คาทิพย์หรือเปล่า
กลาติ
ส่งครั้งแรกงามอยากออกช่องมากๆอุ้ยได้ออกแล้วอุ้ยอะไรบางอุ้ยอู้เอ้ยอันนี้เป็นคนว่าเนาะทำไมร้องไห้อะเพราะว่า
เออ
นางฟอกกี้ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
เนี่ย
โอ้ยแล้วอันนี้เราหลับตามีน้องฟอกกี้เกาะติดตาอุ้ยทำไมเราร้องไห้อะเพราะว่าน้องฟอกกี้เข้าตาเหรอ
เออ
เอาห่วงใยไปแล้วกันนะคะเพราะว่าน้องฟอกกี้เข้าตาเจ็บอ่ะอุ้ยคนนี้ดูไปแล้วนะคะแต่ว่าจะดูอีกรอบก็ได้นะคะจากซาซีว่าอันนี้มาคลิปที่แล้วแน่เลยเพราะว่าเราเอาขึ้นเป็นรูปปกด้วยนะคะคนนี้
เฮ้ย รูปถัดไปรูปถัดไปเลย
ต่อไปค่ะจากน้องตะวันมีแต่น้อนกบส่งครั้งแรกโอ้โห
โอ้กบเต็มไปหมดเลย
ยกบเต็มไปหมดเลยเอ้ยมีต้นอ่อนนะมีต้นอ่อน
เอ้ย
อ๋อเราเป็นสาวกต้นอ่อนเอาไปหนึ่งหัวใจ
เอ้ยคุณจะกินชานมไข่มุกกบ
กำลังกิน ไม่ใช่อันนี้เป็นแค่ฝาอันนี้เป็นฝา
คุณจะกินกบชานมไข่มุก
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้เป็นแค่ฝา
เนี่ยไอ้ก้อนไข่มุกก็คือลูกตาของกบ
<laughs> น่ากลัวอ่ะ <laughs> เอาไปจากน้องมีนาน้องมีนาดูดีมากเลยค่ะ อุ้ยอุ้ย
โอ้ยวาดในกระดาษตึงอีกแล้ว
วาดตาสวยอ่ะวาดตาสวยมากเลยอ่ะ FC อุ้ยโอ้โหป.6 แล้ววาดได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ตอนพี่ป.6 พี่ยังวาดเป็นรูปอะไรอยู่ก็ไม่รู้หนูวาดสวยอ่ะ อันนี้เอาหัวใจไปเลยโอ้โหตอนป.6 พี่ยังวาดไม่ได้ขนาดนี้เลยเนี่ย เก่งอ่ะเฮ้ย
โอ้ยอะไรครับเนี่ย
ส่งครั้งแรกค่ะทำไม
ทำไมผมคุณเป็นสีน้ำเงินน่ะ
ผม
คุณเปลี่ยนสีผมเหรอ
พี่เป็น ไม่ใช่ อันนี้ระบายสีมาแล้วสีมันเลอะผม
อ๋อ
ส่งครั้งแรกค่ะ ขอบคุณนะคะ เอาไปหนึ่งหัวใจกำลังกอดน้องฟอกกี้อยู่เลยเอ๊ะ อันนี้ใครอ่ะวันใหม่วาดใครส่งมาให้พี่เนี่ย อันนี้ไปเอารูปใครมาคะนี่ไม่ใช่พี่
อ๋อ
หรือว่าจะเป็นเราร่าง dark งุย ไม่เอารูปใครมา
นั่นแหละเด็
ไม่กดไลค์แล้วกันใครก็ไม่รู้อ่ะอุ้ยน้องมีนาส่งมาอีกแล้วโอ้โหอันนี้คุณยักษ์นี่
โอ้ยเราใส่ชุดนักเรียนด้วย
โอ้ยทำไมวาดอุ้ยเบิ่มมันเบิ่มเบิ่มเลยนี่
อุ้ยน้อง
อุ้ยวาดสวยอ่ะโอ้น้องอายุแค่ป.6 วาดสวยอ่ะ
ใช่ป่ะ
สวัสดีสวยมากโอ้ยนี่เป็นน้อง FC เหรอเรากับคุณยักษ์กำลังนั่งทำอะไรอยู่เลยคุณยักษ์ใส่ถุงมือด้วยเท่อะ อุ้ยก็เท่เลย
ใช่แล้วข้าคือจอมมารอมตะ
อะไรอ่ะ
<laughs>
อุ้ยต่อไปคืออะไรอ่ะทำไมเอารูปใครมาลงอ่ะ เอารูป
เออเป็นแม่แบบแม่แบบ
ใคร อ๋อเป็นแม่แบบอ๋อแสดงว่ารู
ใช่แล้วรูป
ปไหนที่เขาเอามาวาดล่ะไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะดูอยู่ล่างๆแหละมั้ง
น่าสีส่งครั้งแรกค่ะอยากออกช่องพี่กอยค่ะวรรณพัฒน์เอ๊ะรูปไหนอะไรยังไม่เจอใช่ไหมแต่ก็ขอบคุณนะคะนี่กดเลยทำไมชื่อคุณอ๋อเจอแล้วนี่รูปเนี้ยคุณวรรณพัฒน์เราเจอแล้วต่อไปค่ะอะวลินพรฉัตรเจริญมี2ค่ะแต่ไม่รูปไม่ขึ้นนะรูปไม่ขึ้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปหาดูกันล่างๆนะคะน้องเคที่ต่อไปน้องเคที่ โอ้ยอันนี้น้องเคที่ค่ะโอ้ยว่าสวยอ่ะเอาไปเลยหนึ่งหัวใจ
โอ้ยมีลงสีด้วย
ใจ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 ไม่เราจะไม่บอกอาจจะไม่เราปิดเลยเพราะว่า
อืม
ให้อยากให้บอกต้องมาสปันเอาฮ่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 า นี่ดูเขาว่าให้สวยเขาว่าให้สวยแล้วใบสีด้วย
โอ
มีคน้วาดมีน้องเคที่อยู่ตรงนี้นะน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ
ย สวยงามมาก
เฮ้ยมีรีพายออกมาอ๋อส่งครั้งแรกอ๋อส่งครั้งแรกขอบคุณนะคะส่งไม่ทันขอโทษนะคะอุ้ยส่งทันนะนี่ยังเม้นทันส่งทันนะนี่เอาไปเลยหนึ่งหัวใจอันนี้น่ารักอ่ะ
อ๋อ
ตัวละครเหมือนกาชื่ออะไรนะกาชาไลฟ์บอกกาชาอะไรสักอย่าง
กาชาปอง
ไม่รู้แต่สวยอ่ะขอบคุณนะคะอุ้ยนี่ไงวลินพรจัดเจริญที่เม้นมาแต่ไม่ได้ลงรูปอุ้ยสวยอ่ะอันนี้เป็นคุณยักษ์ใส่แว่นด้วย
โอ้ย
เฮ้ยแล้วก็ น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยอ่ะ
ว้าว อันนี้คือแบบฟอกกี้ของผมใช่ไหม
ของผมสิคุณจะมีฟอกกี้ของตัวเองได้ยังไง
เอาก็เอามาจากคุณไง
มีแต่ฟอกกี้ฉีดๆเด็ดอันนั้นน่ะแต่อันนี้ฟอกกี้ของผม <laughs> ต่อไปส่งครั้งแรกค่ะรู้ไม่ขึ้นนั้นนี่
อยู่ด้านล่างแหละ อยู่ด้านล่าง
นั่นสิอุ้ยนี่ไงวันใหม่พี่กอยค่ะอันนี้หนูตั้งใจวาดมากเลยนะคะอันนี้หนูไม่ได้วาดในกระดาษนะคะหนูวาดใน iPad เอ้ยแต่หนูไม่ได้วาดพี่แต่หนูวาดไข่นี่หนูวาดไข่หนูไม่ได้วาดพี่อ่ะหนูว่าตัวหนูดอสวยค่ะขอบคุณค่ะเก่งมากต่อไปจ้าไม่อ่านว่าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ดารินเหรอ
มัง
สุวิชากร
สุวิชกร
วาดไม่ค่อยสวยเลยอ่ะรูปไม่ขึ้นอีกแล้วต้องรอดูข้างล่างนะคะ พุทธิดาสีหนาส่งครั้งแรกค่ะสวยไหมคะอู้ ทำไรอ่ะสวยมากค่ะเอาไปเลยหนึ่งหัวใจ นี่คนวาดแล้วเราก็กำลังแบบปลื้มปริ่มกับอะไรสักอย่างอ้ออากาศวันนี้ดีจังเลยโอ้ยต่อไปจากเจนนี่ อ่านว่าอะไรนี่
สลีนคำ
อุ้ย ใช่เหรอ
ใช่
อ่านว่าเซียนคำหรือเปล่า
เหรอ
อยากออกช่องพี่มานานแล้ว FC ตลอดกาลขอบคุณนะคะอุ้ยอันนี้เปลี่ยนจากกบเป็นแมวโอ้
เฮ้ย
ยเขาลงสีสวยมากเลยอ่ะ
ใช
อุ้ยเดี๋ยวนี้เขาเก่งกันมากเลยเอาไปหนึ่งหัวใจเลยค่ะ
่
ว่าสวยอ่ะขอบคุณนะอุ้ยอันนี้คนวาดเหรออุ้ย
โอ้ย
หล่อเท่อ่ะเอ้ยหรือน้องจะเป็นผู้หญิงนะชื่อเจนนี่อุ้ยแต่ก็ขอบคุณนะคะตอบอ๋อ
อะไรอะท็อป
วันใหม่อันนี้เป็นผมสีม่วงนะคะหนูไม่ค่อยถนัดสีชมพูเท่าไหร่เพราะว่าหนูไม่ค่อยเรียงสีได้ แปลกๆนะ ไม่ได้เอารูปใครมาลงให้พี่ใช่ไหมเพราะว่าถ้าใช่พี่โกรธมากเลยนะเอารูปคนอื่นมาลงไม่ได้นะคะต้องให้เครดิตเจ้าของรูปด้วยจริงๆก็ไม่ควรเอามาลงแต่แรกหรือว่าวาดภาพมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะควรจะให้เครดิตด้วยพี่ไม่รู้ว่าใช่พี่หรือเปล่าแต่ก็ขอบคุณนะคะส่งครั้งแรกในชีวิตโอ้ยอันนี้เราดูไปแล้วหรือเปล่านะใช่ไหมดารินเอ๊ะนั่นรูปของน้องดารินไปไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวคงเจอแหละนะส่งครั้งแรกครับพี่กรณ์ไม่ค่อยสวยนะครับจากธนะอุ้ยอ่านว่าอะไรเนี่ยธนัทพรเหรอธนันทพรคงทรัพย์โอ้โหชื่ออ่านยากกันจังเลยอ่ะส่งครั้งแรกกับพี่กรณ์ไม่ค่อยสวยอ๋ออ่านไปอุ้ยลายเส้นเขาสวยอ่ะอันนี้หนึ่งหัวใจ
ใช่ เท่มากเท่มาก
หนึ่งหัวใจสวยอ่ะวันนี้เหมือนอยู่ที่ไหนด้วยเอ้ยมีคนวาด <laughs> มีคนวาดด้วยนะมองดีๆไม่เห็นนะเนี่ยต้องมองดีๆเดี๋ยวไม่เห็นนะสวยอ่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ย รูปถัดไปรูปถัดไปโอ้ยพี่เองพี่เอง
อุ้ย ของคุณส้มโอของคุณส้มโออุ้ยนี
รูปพี่เองน้องรูปพี่เอง่โอ้โห
ลุงยักษ์หล่อเท่อ่ะอุ้ยลุงยักษ์ใส่ชุดกบด้วยอ่ะ
เท่เปล่าเท่เปล่า ใช่ขโมยจากคุณมาใส่เลย
ไงมีมงกุฎด้วยเฮ้ยทำไมเขาวาดมงกุฎให้คุณกันเยอะจัง
เอาพี่เป็นราชาไงน้อง
ผมก็อยากมีมงกุฎมากอ่ะ
เรียกพี่ราชายักษ์
เฮ้
<laughs>
โอเต้เอาไปหนึ่งหัวใจค่ะต่อไปส่งครั้งแรกค่ะตั้งใจมากจากนันทิตา
สักซอนเหรอ
สุขสอนหรือเปล่า
สุขสอน
ใช่สุขสอ้นวิป.3
โอ
โอ้โหป.3
เฮ้ย
ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ตึงมากเลย
โอ้เอาไปหนึ่งหัวใจเลยโอ้ตอนป.3 พี่ยังวาดอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะ
เจอพี่วาดมนุษย์ก้างเดินได้
ขี้ <laughs> สวยอ่ะต่อไปนะคะจากนรพัฒน์สมสางพี่กบสวยมากอุ้
เฮ้ยโอ้เส้นนีออน
ย อันนี้ เส้นนีออนนะสวยอ่ะเอาไปหัวใจเลย เฮ้ยถ้ารูปเป็นรูปสีดำน่าจะสวยนะ ใช่ไหมใช่ไหมถ้าเป็นรูปสีดำน่าจะสวยนะเนี่ย
ใช่ใช่สวยมากเลย
เฮ้ย ขอบคุณค่ะ โอ้ยนี่ไงจากน้องดารินโอ้คอมเมนต์มาตั้งสองรอบเพิ่งได้เห็นรูปนะเนี่ยอยู่ท้ายๆเลยอ่ะอุ้ยกล้องแบบเหมือนมันเป็นแบบหน้าชัดหลังเบลอด้วยนะเนี่ยโอ้ยสวยอ่ะไปเลยหนึ่งหัวใจมีคนวาดด้วย
<laughs> โอ้ย
อุ้ยนี่ไงคุณยักษ์
โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไง ที่ใช้เป็นแบบอุ้ยผมกำลั
โอ้ย
งลำแล้วคุณยักษ์ทำอะไรคุณ
ตาตองยอน
ตาตอนยันเลยใช่ไหมเออนี่เอาไปหนึ่งหัวใจ จะว่าไปคนเขาวาดคนใส่ชุดนี้เยอะจัง
จุดไหน
นี่ชุดแบบชุดสูทเหรอ ชุดนักเรียนโรงเรียนชุดมหาลัย
ใช่เหรอ
ใช่ เนี่ยเน็กไทแล้วก็เนี่ย
เดี๋ยว ใช่เหรอ
ใช่เนี่ยสวยอ่ะเอาไปหนึ่งหัวใจไปละ ไม่ต่อไปจากวาลินพรอ๋อนี่ไงรูปของคุณวาลินพรอุ้ยเบิ่มอีกแล้วนะคะโอ้เรานี่เบิ่มหลายรูปเลย
แขนเสื้อเปล่าแขนเสื้อ
ไม่ใช่เห็นไหมนี่รูปฟอกกี้เห็นไหมบุ้มอย่างนี้เลย
อุ้ยแขนเสื้อหรือเปล่า
นี่แขนเสื้ออยู่นี่นี่แขนเสื้อนี่ไม่ใคร
แล้วอีกข้างหนึ่งอะ
อันนี้คุณยักษ์นี่ทำอะไรเอ้ยผมทำอะไรอ่ะผมกำลังหนีคุณยักษ์แน่เลยเหงื่อตกเลยอ่ะ นี่เอาห่วงใยไปเพราะว่ากำลังหนี
เฮ้ย หุย
<gasps> อุ้ยจากคุณซูโกะจังส่งรอบที่2ค่ะรอบแรกส่งใน
โอ้
Discord ไปค่ะรอบนี้เลยส่งในเฟซบ้างโอ้ย
หุยตึง
สวยมากสวยมากถอดหมวกออกอุ้ยสวยมากเลยอ่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะโอ้ยรูปนี้ตึงมากอุ้ยชอบที่เขา
ตึงจัดครับจังหวะนี้ ใช่ไม่พูดเยอะครับ
เอาเงาสีฟ้ามาลงจังเลยอ่ะสวยมากขอบคุณค่ะอุ้ยเขาลงใช้สีสวยมากเลยอ่ะ
ใช่สุดยอดสุดยอด
เฮ้ย
เก่งมากเลยตึงกว่าพี่
อุ้ยคนสุดท้ายแล้วค่ะจากเอ๊ะคนนี้เหมือนเคยอ่านชื่อไปแล้วเลยพอไหม
พ่อใหม่ ทากุลทอง
อุ้ยโอ้ยทำไมน่ากลัวจังอ่ะ
เออ เออ
อร่อยเอ้ยทำไมอร่อยอ่ะอะไรอร่อยทำไมน้องโฟกี้อ้วกเป็นสีเมือกดำแล้วทำไมอันนี้หัวหายไปไหนพี่เป็นกระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่ง
เพลงอะไรอ่ะ
ไม่เคยฟังเหรอ
ไม่เคย
เนี่ยเอาไปห่วงใยละกันนะขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะขอบคุณที่ส่งมานะเดี๋ยวรอบหน้าจะเป็นของ Discord แล้วนะคะแล้วของแฟนเพจก็จะเป็นของรอบหน้าอีกทีนึงถ้าใครจะส่งในแฟนเพจนะคะส่งมาในลิงก์คลิปนี้เลยเดี๋ยวเราจะเอาคลิปนี้เนี่ยไปลงไว้ในเหมือนแฟนเพจแบบนี้เลยนะแล้วทุกคนก็มาส่งในคอมเมนต์ได้เลยนะ
สรุป EP นี้ EP ที่เท่าไหร่
EP ที่14ไง
จริงเหรอ
ไม่รู้ได้ไงก็นี่12แล้วเราถ่าย Discord ไปแล้วไง13อันนี้ก็ต้องเป็น14ไงคุณยายพี่ไม่รู้เรื่องเลย ไปแล้วกดไลค์กด Subscribe ด้วย